สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกพวงระย้านะคะ สวยๆง่ายๆอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นนะคะ และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรนะคะ นะเราจะพับเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ แล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะจับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกนะคะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมาแบบนี้ นี่นะ ให้ได้แบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ นี่นะคะ เส้นที่ 3 นะ พับเฉียงลงมา เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ จะปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่นะคะ นะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้น 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ 4เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4 นะคะ พาดข้าม4เส้นนะคะ นี่นะ จับพาดข้าม4เส้นมาค่ะ นะคะ พาดข้าม4เส้นมา พาดข้าม4เส้น นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้ามาในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นถัดมาค่ะจับพันมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพันมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่4นี่นะคะจับตะแคงด้านนี้ค่อยๆดึงไล่มาค่ะ ดึงไล่มาทีละเส้นนะคะนะ นะคะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ แล้วสอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี้นะคะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ สอดลอดไปแบบนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะได้แบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะสีแดง1 8เส้นนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นะ เราก็สอดขึ้นไป นะคะ สอดให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ สอดให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะพับตัดมุมมาด้านหลังนะ1ครั้งนะคะ แล้วเราก็พับกลับไปแบบนี้ค่ะ สอดรูถัดมานี้นะคะ รูนี้นะคะที่เราพับนะสอดมาสอดรูถัดมานี่ค่ะลอด4เส้นไป นะคะ1 2 3 4นะคะสอดลอด4เส้นไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เราจะสอดริบบิ้นนะคะใต้ปลายริบบิ้นบนปลายริบบิ้นนี้ค่ะ เรา3เส้นไปนะคะสอดกลับไปแบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เราเปิดเส้นริบบิ้นออกมานะ จับริบบิ้นนะคะพับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วเราก็สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นะคะดันกลีบขึ้นมานี่ค่ะ ดันมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็เปิดริบบิ้นออกมาค่ะ จับขึ้นด้านบนนะคะ โค้งลงมาแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะ ขึ้นด้านบนค่ะ โค้งลงมาค่ะ นะคะ ดึงลงมาแบบนี้ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ พอสอดเสร็จแบบนี้เราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ พับสอดกลับขึ้นด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรนะคะ 2 เส้นนะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี้เราก็สอดขึ้นไปค่ะ นะคะ นะ เราก็จะเหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ จับพับลงมาค่ะ นี่ค่ะ สอดลงไป นะคะ แบบนี้ นะคะเสร็จแล้วสอดใต้ปลายริบบิ้นนะคะกลับขึ้นไปนะ ค่ะตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะ นี่นะคะสอดใต้ปลายให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะจับพับลงมาค่ะ สอดลงไป นะคะดึงออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วสอดใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไปนะคะนะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกพวงระย้านะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ